ออนุญาตประกาศรางวัลชมเชยห้ารางวัลนะครับห้ารางวัลนี่เขาไม่ได้เลี้ยงเนาะเป็นที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะแต่ว่าเป็นรางวัลชมเชยทั้งหมดนะครับชมเชยทั้งหมดเลยอ่าคุณครูเทนครับเชิญผู้มอบสักหนึ่งท่านครับ
ครับผมในโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติจากป่อหลวงวิรชาติ ยอดแก้วนะครับ
ครับ
อ่า
เอาแล้วนะฮะ รางวัลชมเชยนะครับชมเชยการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับประเภทหญิง ท่านแรกได้แก่ตัวแทนจากหมู่ตี้ โหติดคิวกาบออก มาเป็นอย่างฮะมันตึงเงี้ยครับ
เนาะ
มันตึงเงี้ยฮะ
ก็จะขอบคุณกำหนึ่ง
ต้อง ขอบคุณขอบคุณนะ
ครับขอบคุณแฟนเพลงครับ
เอาใหม่เนาะเอาใหม่เนาะเอาไว้ทำไมนะตั้งเก้าทำไมตึกโซเล่ก่อนกิน
เออ
รางวัลชมเชย ท่านที่หนึ่งนะฮะได้แก่โม สองลักครับสองลักครับ
อ่ะสองลักครับ
สองลัก ได้แก่หมู่ที่ สิบเอ็ดครับ
อ่า
สิบเอ็ดครับเชิญครับ
หมู่ที่สิบเอ็ดนะครับเนอครับ
นะครับคุณชนาการชัยเนตรนะฮะ
ครับ
ในบทเพลงทุ่งนางคอยครับเชิญต้องการครับไหมครับเชิญครับ
เจนเจนตะกลางเลยนะครับ ครับ
อ่าขอเสียงปรบมือต่อยนะครับตัวแทนจากหมู่สิบเอ็ดนะครับหมู่สิบเอ็ด อ่านะครับสุดยอดครับ ต่อไหมฮะหรือว่าท่านอื่นต่อครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณประหลวง
ขอบคุณฝั่งหลวงจากนะครับ ท่านต่อไปขอเชิญอีกหนึ่งท่านครับครูเทนครับมีอีกไหมฮะ
ครับ ช่วยเสิร์ฟอยู่นะครับเนอรายจืดนะ
ครับ ครูเทนอาตาหลอดพอ
นั่นเนาะ สองกล้องมองพอจะได้ก็ได้นะเดี๋ยวเขียนตัวเก่าให้กันยุ่งเนอะ
ครับ <laughs> น่ากลัวเนอะเจอตัวเกานี่เริ่มบอกรู้สึกตัวแล้วนะฮะ
ครับขอรบกวนเรียนเชิญครับท่านสอบตประเทืองปันตา
ครับ
อ่า
ครับรบกวนปอเจียเตรียมไว้หลายๆท่านเลยนะครับเนอ
ครับ
ครับ รางวัลชมเชยท่านที่สองนะฮะหมู่ที่สองนะฮะที่จะได้รับรางวัลชมเชยนะครับ เข้ารอบชมเชยต่อไป <laughs> เข้ารอบเพื่อที่จะให้ท่านอื่นได้ร้องโชว์นะฮะ
ครับ
ได้แก่ตัวแทนจากหมู่ที่ สองลักครับหมู่สิบเจ็ดครับ
อ่าหมู่ที่สิบเจ็ดครับเนอะครับ
คุณอำนวยชัยเนตรนะครับ ครับคุณแม่อำนวยชัยเนตรนอมาในบทเพลงรอพี่ที่นครพนมขอเสียงปรบมือต่อยครับ
ถ้าล้ออยู่ที่คนตานี่ได้แน่นะมันไก่ลำนครพนมเออนั่นเนาะ
ได้แน่แม่คะแนนขาดไปอันเดียวไปได้คะแนนเดียวนะผมหันกี้
เออลองเพลงไก่ลำนครพนม
อ๋อพิธีกรได้ขี้โว เอาแล้วนะฮะต่อไปครับรางวัลชมเชยท่านที่สามหมู่ที่สามนะครับหมู่ที่สามนะฮะ ที่จะได้รับรางวัลชมเชยได้รับรางวัลเงินรางวัลห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนอ ได้แก่ หมู่ อย่างเอา หมู่ แม่จะได้ อารมณ์ความดันแม่ยังดีอยู่เนาะ ได้อยู่เนาะครับเนาะโอเค หมู่ โอ้มันเหมือนสักเดียวฮะ หมู่สิบแปดครับคุณสุวิมลศรีวิไลครับ
ในโอกาสนี้ขอรบกวนเรียนเชิญครับ
อ่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนาคุณแม่เดือนฉายแสงคำมานะครับเนอะ
ครับมาในบทเพลงปริญญาใจ
ครับ
นะครับ อยู่ไหนก่อน
อ่า มาละนะครับเนอะใจเย็นๆนะ
อ่า เปิดบอกเพื่อกันนะฮะ
ครับ
ครับ เอาล่ะเหลือแค่ห้าท่านนะฮะคุณหมออสมเตรียมนะฮะอย่าดมอย่าดมอย่ามองนะครับไม่ได้เตรียม <laughs> ผู้เราเข้าแข่งขันนะครับเตรียมเพื่อชาวบ้านตั้งหลุมนะครับกองเชียร์ตั้งหลุมนะฮะ ครับ เอาละนะฮะ
ครับ
ครับได้รับเงิน รางวัลห้าร้อยบาทนะครับเป็นต้นทุน
ครับ
พร้อมกับกำไรแต่เจ้าแล้วนะฮะ
<laughs>
เอาละนะฮะ เอาละนะฮะต่อไปครับ ท่านที่สี่ที่ได้จะได้รับรางวัล ชมเชยชมเชยคนที่สี่แล้วนะนะครับถ้าคนที่สี่นี่ออกเหลือสี่ท่าน
ครับ
สี่ท่านติดจะเข้าวินละ นะเข้าวินสามท่านนะครับจะได้ร่องสดแน่นอนครับท่านที่สี่ได้แก่ จะเอากี่ลักดีครับเอาลักเดียวว่าสองลัก ลักเดียวแหละลักเดียวว่าสองลักอ๋อ ลักเดียว คำก็ว่าคือแก้วแก้วก็ว่าคือคำไม่เนี่ยหมูที่สองลักก็ว่าคือไข่ได้อันเดียวหมูที่อันเดียวไข่ได้สองลักไอ้เนี่ย
อ๋อ ที่นี่แน่ห้ามลักหาย
ฮะเออ
ถ้าลักหายอันตรายครับมัน
นอนะครับลักหลายกัน
ลักหลายตัว
ครับ ลักเดียวครับ
ครับ
เอาล่ะ
เอาล่ะ
หน้าตอนนี้แก้วใจดีขนาดนั้น
เออ
ได้แก่หมู่ที่แปดครับหมู่ที่แปดครับ คร
เจอนะครับหมู่ที่แปัดครับผม
บ คุณแม่พองศรีชมพูที่มานะครับมาในบทเพลงผู้หนีช้ำ
ครับ ในโอกาสนี้ครับขอได้รับเกียรติจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับมาผู้ช่วยทมกันทะเนตรขึ้นมามอบ
นะครับ
ขึ้นมามอบรางวัล
ห้าสิบนะแม่แต่เนาะสองร้อยห้าสิบผมเก่านะ แซวเล่นนะครับ ครับเอาขอเสียงปรบมือไปครับ ครับขอบพระคุณเลย
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ช่วยถมกันทะเนตรครับ
ครับ
ต่อไป
อะไรนะฮะ คุณเรียนเจิญก่อนเลยครับเดี๋ยวเพื่อเป็นมาไก่ครับเจิญท่านต่อไปมอบรางวัลนะฮะ
มองไปก่อนเนาะเจิญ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 ขึ้นมาให้ก่อนนะครับ
ครับเจิญเจิญก่อนเลยครับเพื่อแบบ อ่าเอาละ
ครับผมในการนี้ครับเรากดเรียนเจิญนะครับเนอะ
แม่ถอยหลังได้ก็ได้ครับให้มัน
ผู้ช่วยวีรศักดิ์ปัญญารั้ว
แดดแกนะ ครับ
อ่าผู้ช่วยวีรศักดิ์ปัญญารั้ว
ครับตอนนี้เหลือสี่ท่านละเอาละเริ่มร้อนๆหนาวหนาวละโอ้โหวับวับ
ครับ พออย่างนางงามเวเนซุเอลา
งานเต้นนะไปรีบ
เออแต่
เราเล่นมาได้นะครูเทน
เออ นั่นเนาะ
ตะกี้หลังจากตีไฟใช้นี่บอกก็มาร่องซดนี่หนาวเลยนะจากห้อนี้กลายเป็นหนาวเลยนะ นะครับและรางวัลชมเชยอันดับที่ห้านะครับคนที่ห้า ได้แก่ เดี๋ยวกี่ลักครับ เอากี่ลักครับ สองลักครับ สองลักครับ สองลักครับได้แก่หมู่ที่สิบสี่ครับคุณแม่มวลพงษ์จอมมงคลครับ
อ่า
อ่าเชิญครับ
ฮันบนปูงสองกันเลยฮันน่ะ
ท่าน ล้อเล่นกับห้วยโป่งไม่ได้นะ ล้อเล่นไม่ได้นะ
เออนั่นน่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
เอาละ อ่าขอบคุณครับ
เอาละเหลือสามหมู่ นะครับตอนนี้ทั้งสามท่านกันน่าอ่าเจิญครับเจิญท่านแรกครับ อ่าขอหนึ่งท่อนครับ
โลกสุดสวย เงินข้างก้าวไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
อ่าขอเสียงปรบมือนะครับจากหมู่ที่สิบเก้าแม่นก็ครับจากหมู่ที่สิบเก้านออันที่สองครับเชิญครับจากน่าจะเป็นหมู่ที่ห้านะครับ
น้องโดนไล่ออกมานอกหัวใจ ความหวังกว่าทางยาวไกล พัง ทลายเมื่อให้ผู้อื่น ไปพอผู้ไม่สัญญาใจโดนอายส่งคืน ก็รู้หัวใจสะอื้น แอบยืนดูอายสุขสันต์
ครับ ขอเสียงปรบมือครับหมู่ที่ห้านะครับแปดสิบเก้าจันนะครับ สำหรับลูกคอนะฮะ ครับเจอแล้วครับหมู่ที่สี่ครับ
ลมหนาว พัดมาอีกคราวส่งท้ายปีเก่าส่งข่าวหัวใจ สวัสดีปีใหม่ ส่งหักส่งใจถึงกัน ส่งสอคอสอ มารอช่วยใจเอิ้นขวัญ ซ่อมใจให้กัน สร้างฝันรอวันต่อไป
อ้าวครับตัวแทนจากหมู่ที่สี่นะพระเนตรเพียงหนึ่งเดียวนะฮะเอาแล้วนะฮะ คงจะต้องประกาศผลแล้วครับทั้งสามท่าน
เออประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
เจ้ากอพระเจ้าแต่แหละ เอาหมอหมออยู่เนาะหมอหมออยู่เนาะ
แรงแล้วครับ
ครับ ขออนุญาตประกาศนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับก็คือที่สามนั่นเองนะจะได้รับรางวัลเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทครับครับครูเทนเชิญเลยฮะ
ครับในโอกาสนี้ขอรบกวนเรียนเชิญครับ แพทย์ณัฐพงษ์จินะศรีนาว แพทย์จินพงษ์เออณัฐพงษ์จินศรีวะ
ครับ
มันก็ ไปเขียนเขาบอกแพทย์นี่เนาะ
แม่นแล้วครับครับ
แม่นละวะสระแอพอพานพอทหารด้วยกัน
ผมไม่ได้สะกดอ่านเนี่ยอ้าวเสียงป๊อป
อ่า
ถ้าจะเป็นขวัญใจยังได้สักอย่างนะฮะ
เออนั่นเนาะนะ เอฟซี
ครับ
เพียบ
เชิญด้านหน้าเลยฮะเชิญด้านหน้าเลยครับ และ ตัวแทนหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่ โอ้ ใจบดีจะได้หู
เอาใจว่า
ผ่านว่าพิษว่าถูก
มาจำฤาษีแป้งสารท่านข้าว
นะ แสดง
ยุ่ง
เดี๋ยวกี้กี้รักว่ามากูเทน
เออนั่นหนอ
กูเทนว่านักกับบ่ได้บ้านตัวเก่าผมว่านักบ่ได้บ้านตัวเก่า
นั่นหนอ
โม
เอา
โมอย่างครับขอเสียงเชียร์หน่อยเนาะ โมอย่างดีฮะ
ก็สี่ก็ห้า
บ่สี่ก็ห้าบอกกันก็สิบเก้า
ก็ห้าก็สิบเก้า
ได้แก่หมู่ที่ หมู่ที่ หมู่ที่สี่ครับ
อ่าหมู่ที่สี่นะครับผม
คุณแม่ลำดวนครับชมพูครับ
ครับ
เชิญมอบรางวัลด้านหน้าเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านใดหมู่สี่นะฮะมีพวงมาลัยมาบอกเพิ่มเติมเชิญแม่พอไปแต่ครับแม่มีตั้งแน่นี่แหมครับ
ครับผม
ครับ ครับ
<laughs>
โอ้สุดยอดครับ นะฮะ ได้รับรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมกับหน้าตาของหมู่บ้านนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ลำดับต่อไปที่ผมจะประกาศนะครับก็ขออนุญาตประกาศรางวัลชนะเลิศเลยนะครับมีอะไรมากมายไหมคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเจอนั่นคนนั้นเตรียมมอบรางวัลให้ก่อนนะครับเออ
ครับเจอเลยครับอ่านี่เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยนะเอาหนึ่งครับสองนะครับครับ
ครับ มาหัวจะเป็นนั้นบันโปงโมได้โม
อันนั้นเนาะประเดี๋ยวนี้มันปงออกได้ก็บ่ฮู้นะฮะ
เออครับในการนี้ผมรบกวนเรียนเจิญสี่ท่านขึ้นมานะครับเนอะไล่เรียงจาก ป้อกำนันภูริวัฒน์จินศรีครับรบกวนเรียนเจิญบนเวทีครับ ท่านนายกเสถียรกาวีวลครับ ท่านปหลวงบ้านห้วยโป่งทั้งสองหมู่ครับ น่ะปหลวงสุ ปหลวงสุวิทย์แก้วนอแล้วก็ปหลวงคมสันแก้วนอตัวครับสี่ท่านครับเจิญบนเวทีเลยครับผม เออเดี๋ยวจะได้มอบรางวัลใหญ่
อ่าว่าทำไมเนาะว่าทำไม
เออว่าไม่ดีกว่า
อันนี้โซเล่กันนะ
เออโซเล่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เออเอาใหม่ และผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะฮะในการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิงได้แก่ ตัวแทนจากหมู่ที่ หมู่ที่ หมู่ที่สิบลบห้าครับนั่นก็คือหมู่ห้า
หมู่ห้านะครับคว้าไปห้วยโป่งหมู่ห้า
ครับเชิญครับเชิญเชิญท่าน
อ่า
กำนันเนาะ
เจิญปอกำนันครับมอบรางวัลชนะเลิศนะแล้วก็เจิญท่านนายกนะครับ
ครับ ที่หนึ่ง นะครับ ครับ
อ่า
พอบที่สอง
ท่านนายกตั้งหลายคนเลยครับผม
เชิญเชิญครับ
ครับอ่าคือปหลวงละสองหมู่บ้านครับ
ครับเป็นสักขีพยาน
มาเป็นมา มาเป็นบอดี้การ์ด
โอ้บริการแหละ
เออบันไดเดี๋ยวเขาปน
<laughs> รวมถึงพิธีกรฟังพูดต่อยจะเป็นพิธีจะเป็นอะไรอย่างก็บริการ
นั่นเนาะ อ่าเป็นบอดี้การ์ด
นะครับครับผมขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจและก็ชื่นชมนะครับผู้เข้าแข่งขันเชิญเชิญเชิญทั้งทั้ง
อ่า อ่ะ
ทั้ง
ทั้ง
หกท่านตั้งหลังตัวนะครับ
ท่านครับมา ทั้งห้าท่านตั้งหลังครับอ่าห้าหกท่านตั้งหลังนะครับเนอะ
ครับ หกท่านตั้งหลังตัวนะครับ
หลวงพ่อ เจ้าขา ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม
เชิญให้กำลังใจนะครับในบัตรยงหน้าเวทีได้เลยนะครับ
อยากโชคหรือไร มีรักครั้งใด หัวใจเหมือนไฟร้อนร้อน หลายคน ที่พบ พอเขาได้สบต้องหนี หลุดล่องหน ขว้างทิ้งดังเศษดินข้างถนน น้ำตาร่วงหล่นหาคนรักแท้ไม่มี เข้าวัดทุกวัน ใส่บาตรทำทานบนบานขอให้โชคดี แต่พี่ยังตามหลอนหลอกย่ำยี วันหยุดพักไม่มี บวชชี ไหม หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไรสกุลวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจ ถวาย วัดเลย หลวงพ่อ เจ้าขา ลูกหมดปัญญาเหนื่อยจังหัวใจ สิ้นหวังรักทุกไรสกุลวาย จึงพร้อมมอบกายหัวใจถวาย วัด
ขอมาช่วยเต้นกินได้ก่อนเจ้า เต้นหน้าเวทีกินได้ก่อนเจ้าก่อน ของผู้แพ้ น้องคงดูแลอายได้เพียงแค่รอยยิ้ม ถ้าเหมือนผ่านเมื่อคงหาคนมาเลี้ยงอายจริงๆแต่วันนี้แค่ส่งยิ้มยังกลัวแฟนอายเคืองใจ มีเจ้าของแค่สายตามองยังต้องซ่อนแววเอาไว้ เห็นอายผ่านมาจะเข้าไปหาก็เพื่อเอาใจใส่แต่น้องก็เห็นมาได้ หลังจากวันอายแต่งงาน อยากดูแลอายสมกับที่ใจยังงาม แต่คนอกหัก ยังรู้สิ่งนี้แค่ฝัน ที่น้องทำได้เมื่อยามพบอายตามงานจึงแอบส่งรอยยิ้มหวานแทนการซ้ำเหงื่อเอาใจ ของผู้แพ้ น้องคงดูแลอายเกินกว่านี้บ่ได้ สิ่งที่เคยทำก็คงให้แฟนอายทำต่อไป ส่วนน้องผู้เป็นคนพ่ายคงให้ แค่ รอยยิ้ม อยากดูแลอายสมกับที่ใจยังงาม แต่คนอกหัก ย่อมรู้สิ่งนี้แค่ฝัน ที่น้องทำได้เมื่อยามพบอายตามงานหรือแอบส่งรอยยิ้มหวานแทนการซับเหงื่อเอาใจ ของผู้แพ้ น้องคงดูแลอายเกินกว่านี้บ่ได้ สิ่งที่เคยทำก็คงให้แฟนอายทำต่อไปส่วนน้องผู้เป็นคนพ่ายคงให้ แค่ รอยยิ้ม
ครับ